ตรวจมะเร็งปากมดลูกไปด้วยนะครับ แล้วก็ตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่ไปด้วยนะครับเป็นตรวจสามมะเร็งนะครับ ทำห้าวันติดเลยนะครับ
เอาถุงออก เอาถุงออก
ทำห้าวันติดเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ที่ เสาชะโงกแล้วก็ วันที่สิบหกที่ว่าการอำเภอบางคล้านะ พูดพูดผิดไป วันที่สิบห้าที่ไทยแอโร่ครับไทยแอโร่พนักงานไทยแอโร่ แล้วก็วันที่สิบหกที่ว่าการอำเภอบางคล้านะครับแล้วก็ สิบเจ็ดเสาชะโงกแล้วก็ไปยี่สิบที่ เสม็ดเหนือแล้วก็ ยี่สิบสองที่หัวไทรนะครับห้าวันติดนะครับเราตรวจสามมะเร็งนะครับ อายุตั้งแต่สามสิบถึงเจ็ดสิบสี่นะครับ ก็ มะเร็งเนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับอ่าคือถ้าเป็นเนิ่นๆนะครับ รักษาหายแน่นอนนะครับถ้าเป็นระยะ สามสี่ ก็ น่าจะเสียชีวิตแน่นอนนะครับ ได้ครับถ้าขอเป็นพิเศษถ้าเกิดจะตรวจนะครับ แล้วก็ มะเร็งเมมโมแกรมเนี่ยเหมือนกันเข้าถึงยากนะครับ ประชาชนเนี่ยเข้าถึงเข้าถึงยากนะครับ เพราะว่าถ้าคำพบก้อนเนี่ยไปโรงพยาบาลพุทธต้องใช้เวลาหกเดือนเสียค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าพัน ต่อครั้ง
อืม
เราทำให้ฟรีนะครับทำให้ฟรีค่าหมอตรวจก็ห้าร้อยแล้วนะครับค่าหมอตรวจเมมโมแกรมมาห้าร้อย นะครับ ถ้าใครคำพบก้อนนะครับก็ ติดต่อที่สถานที่เลยหรือถ้าไม่ได้จริงก็ติดต่อผ่านผมนะรอบละแปดสิบคนนะครับ รอบละแปดสิบคนเท่านั้นนะครับ แต่เราผนวกมะเร็งปากมดลูกกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ไปด้วยนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยตรวจโดยใช้ตรวจอุจจาระนะครับ
อืม
เราจะทำไปสามมะเร็งนะครับ แล้วก็จะมีฉีดมีตรวจ ว่า เฮปาไตติสด้วยนะครับไปทั้งมีทั้งสี่สี่กิจกรรมเลยนะครับไปรอบนี้นะครับ รับเฉพาะแปดวันละแปดสิบคนนะครับถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ไหวนะครับ
หมอแล้ว มาแต่ชะโงกอะปานสวนไปได้ไหมคะ
อะไรนะ
ได้ค่ะ
ได้ครับถ้าใครคำพบก้อน
คืออยู่ในอำเภอบางคล้าเนี่ย
ติดต่อหมอแต๋วเลยครับไปจองคิวหมอแต๋ว
น้องเขาบอกว่าตำบลใครตำบลมัน
ถ้าด่วนด่วนนะครับพบก้อนอ่ะพบไปพบไปตรวจเลยครับ
ถ้าสงสัยถ้าสงสัยไปตรวจเลย
อ่าไปจองคิวหมอได้เลย ครับถ้าสงสัยไปตรวจเลยนะครับ
ถ้ามีจะเริ่มมีอาการเงี้ย
เขาบอกกับแปดริ้วเนี่ยร้อยคนจะเจอสองคนนะครับตัวเลขที่สูงมากนะครับ
อืม โอเค
ร้อยคนนะป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยสองคนนะครับที่ตรวจพบมาก็ที่ตรวจมาหลายแห่งแล้วก็ประมาณนี้ครับบางทีเจอร้อยเจอสามคนนะครับ ขนาดคนในสาธารณสุขจังหวัดยังตรวจเป็นนะครับตอนนี้ยังฉายรังสีอยู่นะครับ คือไม่มีอาการใดๆนะครับที่คนที่ตรวจเจอนะไม่มีอาการใดๆเลยบ่งชี้นะครับ ก็ ถ้าตรวจเนี่ยนะครับห้ามทาน้ำหอมไปนะครับก็ เสื้อที่ถอดง่ายนะครับแล้วห้ามปะน้ำหอมลูกกลิ้งห้ามหมดนะครับ เพื่อเครื่องประทินผิวห้ามหมดทาแป้งโลชั่นห้ามหมดนะครับ สามสิบถึงเจ็ดสิบสี่ครับ อายุสามถึงสามสิบถึงเจ็ดสิบสี่ตรวจฟรีครับผู้หญิงนะควรตรวจนะครับเพราะว่าอัตราการตายสูงนะครับ แล้วทำถึงบ้านทำเชิงรุกนะครับทำเชิงรุกถึงบ้านนะครับเขาต่อรถเมมโมแกรมเนี่ยคันละยี่สิบล้านเนี่ยเพื่อไปไปตรวจประชาชนในพื้นที่เนี่ย คันละยี่สิบกว่าล้านนะครับแล้วเขาหมออ่านฟิล์มเนี่ยถ้าหมออ่านเนี่ยถ้าปกติเนี่ยหมอเขาจะ อ่านเคสละ พันห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าเราจ้างมากรณีพิเศษเนี่ยเขาจำนวนเยอะเนี่ยเขาคิดเราห้าร้อยบาทนะครับก็เฉพาะหมอตรวจอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับรถลาไม่เกี่ยวนะครับ ตรวจฟรีนะครับตรวจฟรีทุกอย่าง
อย่างเลยนะ